สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการหาเคสตัวอย่างโรคต่างๆใน iCare iShare กันนะคะ ก่อนอื่นมาดูก่อนว่าลิงก์เว็บ iCare iShare อยู่ที่ไหนนะคะ iCare iShare เราสามารถหาได้ใน iApp เลยนะคะ เข้าไปที่เครื่องมือ New Product แล้วก็ไปที่ iProduct นะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้เลื่อนลงข้างล่างจะมี iCare iShare อยู่นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มี iApp สามารถ search ได้ใน Google นะคะ พิมพ์ www.icareishare.info ได้เลยนะคะ คลิกเข้าไปที่รีวิวมากิพลัสนะคะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทย แล้วก็เลือก search iShare นะคะ สมมุติวันนี้เราจะหาเคสโรคไต เราก็เลื่อนลงไปหาโรคไตนะคะเราเจอโรคไตแล้วนะคะ คลิกที่โรคไตแล้วก็กด search เลยค่ะ ก็จะขึ้นเคสตัวอย่างโรคไตมาเยอะแยะมากมายนะคะ สมมติเราอยากได้เคสนี้ เราก็กดแช่ที่รูปภาพ ก็จะขึ้นดาวน์โหลดรูปภาพ กดดาวน์โหลดเลยค่ะ แล้วก็กดบันทึกเสร็จเรียบร้อย มันก็จะไปอยู่ในคลังรูปภาพของเรานะคะ เสร็จแล้วตรงข้อความเราก็กดแช่ที่ข้อความแล้วก็เลือกให้มันคลุมข้อความทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นกดคัดลอกนะคะ แล้วก็อย่าลืมให้เครดิตคนโพสต์หรือเจ้าของเคสด้วยนะคะ ชื่อเขาจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปส่งให้ลูกค้าหรือว่าไปโพสต์ในไทม์ไลน์ในเฟซได้เลยนะคะ อีกที่หนึ่งที่สามารถหาเคสตัวอย่างได้นะคะ นั่นก็คือไปที่ไลน์ของเรานะคะ search คำว่าโรคไตค่ะ กดค้นหา มันก็จะขึ้น เคสโรคไตในไลน์ชื่อต่างๆที่เราเคยส่งไปหาลูกค้านะคะ สมมติเกตเข้าไปเอาที่คนนี้ ก็จะเคยมีการส่งเคสโรคไตหลายๆเคสแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปกดส่งต่อได้เลยเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ หรืออีกที่หนึ่งที่สามารถหาเคสโรคได้นั่นก็คือ Facebook นะคะ เพราะว่าบางเคสคนโพสต์ในเฟซไม่ได้เอามาลงใน iCare iShare เราก็กดที่ช่องค้นหานะคะ พิมพ์ว่าโรคไต วรรคมากิพลัส กด search ก็จะขึ้น เคสต่างๆขึ้นมา ถ้าเป็นรูปภาพเราสามารถคลิกเข้าไปดูที่เป็นรูปภาพทั้งหมดนะคะ นี่ก็เป็นเคสโรคไตทั้งหมด เราสามารถก๊อปไปใช้ได้เลย หรือว่าเลือกที่ทั้งหมดเลื่อนลงข้างล่างนะคะ ก็จะเจอเคสที่มีคนเคยโพสต์ไว้ หรือว่าเราเคยโพสต์ไว้นั่นเองนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการหาเคสนะคะ วันนี้ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ